ในวันที่วันแคร์วันพุธครับ พี่มิมี่เนี่ยผมไม่รู้ว่าจำได้หรือเปล่านะเดินมาคุยกับผมว่าเนี่ยคุณหนึ่งมี่เนี่ยพูดภาษาพระวิญญาณวันละ30นาทีนะคุณหนึ่งพระพรมันติดเทอร์โบมากเลยคุณหนึ่งพูดมี่สิตามสไตล์นะครับ ผมก็เลยลองกลับไปทำดู ครับ หลังจากที่ผมได้รับคำหนุนใจวันนั้นนะครับ วันต่อมาแปลกมากนะครับผม ตื่นเช้ามาผมรู้สึกอยากเฝ้าเดี่ยว ผมรู้ครับว่า ผมอาจจะ ในตอนนี้อาจจะยังไม่สามารถเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าได้นานมากนักแต่ผมก็ทำเท่าที่ผมทำได้ครับ แล้วก็มันก็มีเรื่องอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับผมเยอะมากครับอย่างเช่น ผมได้รับงานที่ผมไม่เคยคิดว่าจะได้รับอยู่ดีก็มีคนติดต่อเข้ามาหลังจากนั้นได้ มีเงิน ได้มากขึ้นทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้อันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าครับ ครับแล้วก็ เรื่องไปค่าย ครอบครัวครับผมเนี่ยผมไปถามภรรยา ในทีแรกเนี่ยภรรยาผมอะไม่อยากไป เธอจะไม่ไปให้ได้เลยไม่ไปเนี่ยเดี๋ยวลูกจะอยู่ยังไงนู่นนี่นั่นนี่ ผมก็ทุกข์ใจมากผมรู้สึก ผมอยากไปอ่ะ ผมอยากไป ครับ หลังจากนั้นผมก็ นอนหลับไปโอเคไม่ไปก็แต่ก็ไม่ได้ประกาศออกมานะครับว่าจะไม่ได้ไป เช้าวันต่อมาผมก็รู้สึกอยากเฝ้าเดี่ยวอีก ผมก็เลยเฝ้าเดี่ยวพระเจ้าเชิญแล้ว ตาม นะครับก็ได้เฝ้าเดี่ยวอีก แล้วก็วันนั้นเนี่ยตอนที่ผมได้มาสอนเนี่ยผมก็ได้รับการหนุนใจจากพี่อีธาหรือว่าพี่จุอย่างมากมายเลยครับเนี่ยคุณหนึ่งก็บอกภรรยาไปสิว่าคุณหนึ่งเนี่ยจองค่ายไปแล้วเนี่ยโอนตังไปแล้วคุณหนึ่งกลับไปบอกเลย ว่าเนี่ยก็อยากใช้เวลากับภรรยาด้วยไงอยากใช้เวลากับเธอไงแล้วก็บังคับไปเลยคุณหนึ่ง กลับบ้านไประหว่างทางขับรถผมก็ถามพระวิญญาณพระวิญญาณจริงเหรอ เขาบอกไม่ไปนะพระวิญญาณ ผมก็ พระวิญญาณก็บอกนะกลับไปบ้านนั่งกินข้าวแล้วก็บอกเลยผมก็เชื่อฟังไปบอก เนี่ยเธอ เราจองไปค่ายครอบครัวแล้วนะโอนตังไปแล้ว ภรรยาบอกฮะ โอนตังไปแล้วเหรอ ทำไมไม่เห็นบอกเลย แต่ว่ามันมีสิ่งที่อัศจรรย์เกิดขึ้นครับถ้าเกิดเธอไม่ยอมเนี่ยเธอก็จะปฏิเสธเลยภรรยาผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว แต่วันนั้นเธอไม่ปฏิเสธผมก็เลยคิดว่าเธอน่าจะยินยอมไปครับก็ขอบคุณพระเจ้าได้ไปค่ายครอบครัวครับ เป็นผลลัพธ์ของการที่ผมยอมเชื่อฟังแล้วก็พูดภาษาพระวิญญาณเนาะ ใช่ครับก็อยากเชิญชวนให้ทุกๆคนที่อาจจะปากหนักเหมือนผมอายหรือว่าไม่กล้าพูดภาษาพระวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยครับก็ คุ้มค่าที่จะพูดคุ้มค่าที่จะเฝ้าเดี่ยวคุ้มค่าที่จะอยู่กับพระเจ้าครับก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ